เอาใส่หน้าลุงเลย
ตอนนี้อยู่สกีรีสอร์ทนะครับ นั่งกระเช้าเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะลุงปีเตอร์
กันดล่า
เฮ้ย
กอนโดล่า
เปียกหมดเลยนะนี่เปียก
ก่อนนะ
เปียก
สูงมากหนาวมากเลย
เปียกเลยเนี่ย เปลี่ยนเสื้อ
เป็นไงครับคุณตู่
ลงไปเปลี่ยน
อะไรนะ
หนาวไหมครับ หนาวไหมครับ
ก็เท่ากับหลังบ้านผมเลยครับ
โอ้เอาเอาตู้เย็นไปทิ้งไว้ที่นั่นเหรอครับหรือว่าไงแล้วลืมเสียบปลั๊กไว้
เท่ากัน สิบเครื่องฮะสิบเครื่อง
อ๋อคุณด่างเขาว่ายังไงนะครับ
คุณด่าน
คุณด่าเขาบอกไม่หนาวเลยนะ
ไม่หนาวไม่หนาว
อืมไม่หนาวจริงๆเมื่อกี้คุณปีเตอร์ถอดเสื้อเดินเลยนะครับ
กูกูก็เลยเชื่อมันเลย
อะไรนะครับ
กูเชื่อมันแล้ว
ถามพี่ปีเตอร์หนาวอ่ะ
เออเนาะ
ปีเตอร์หนาวเปล่าครับ
โอ้ก็ปกติครับปกติ
เย็นเย็นดีเย็นดี
เมื่อกี้ถอดเสื้อ
เย็นดีเย็นเย็น
เมื่อกี้ถอดเสื้อเดินเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ถอดถอดอย่างจังเลยถอดจริงจังอะ
ทุย
โดนโดนหน้าลูก
กูเชื่อมัน
ดูความสูงความสูง
ดูความสูงหน่อยนะครับ
สูงไม่เนาะ สูงมากครับตอนนี้ อยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นฟุตครับ
สูงมากเลยครับ โอ้
อุ้ยวัดก็จะเอาเลย
วัดจากอะไรครับ วัดจากอะไร เอาเอาไม้บรรทัดไปวัดใช่ไหมฮะ
เอาเอาไม่วัดไปวัดครับ
มากเลย
ถามอาจารย์นี่หนาวไหม
หือ
อาจารย์
อาจารย์ครับอาจารย์ไหมครับ
อาจารย์ว่าไงครับอาจารย์
อาจารย์ไม่หนาวอาจารย์มากับเมีย สบาย
สบาย เมื่อวานกินโชจูไปกี่ขวดครับ
กดเดียวรีบนอน
โอ้หนีกลับบ้านเลยนะ
หนีกลับบ้าน
กลับห้องก่อนเลย
กลัวดานกลัวดาน
กลัวด่าน
โอ้
กลัวเจอดาน
กลัวด่าน
ต้องลองครับ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ประสบความสำเร็จครับปีเตอร์ครับ
โอ้โห พอดีเขาอยากไปแต่ไม่กล้าไปครับ กลัวพลาด
ถามถามแต้มหน่อยถามแต้ม
น้องแต้มหนาวไหมลูก
เป็นไงหิมะ
หนาวไหมคะ
สนุกไหมคะ ไม่หนาวไม่หนา
เออ เออ
ว
หนาว
บ้านเกิดพ่อเอาอุณหภูมิประมาณนี้อ่ะพี่
เออ
ไม่เล่นน้ำลายแล้วค่ะคนเก่ง